ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจ Honda Jazz gd นะครับ อาการนะครับ มีกุญแจอยู่แล้วนะครับ ไขกุญแจประตูไม่ได้นะครับ เสียบยากนะครับ ลูกค้าก็จะให้ติดตั้งรีโมทด้วยนะครับ เดี๋ยวทางร้านติดตั้งกุญแจรีโมท แล้วก็ซ่อมเบ้ากุญแจประตูเสร็จจะมาทดสอบระบบให้ลูกค้าดูนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการรื้อนะครับ ทดสอบระบบรีโมทหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบพับก้านกุญแจได้นะครับ สองดอกนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ ล็อกไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ เบ้ากุญแจประตูที่ไขไม่ได้ตอนแรกนะครับ ก็ทำการซ่อมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบกุญแจครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ ล็อก ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบระบบภายในรถนะครับ สตาร์ทติดใช้งานปกติเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ มีบริการติดตั้งถึงที่เลยนะครับ ศูนย์แปดสอง ครับ หกหนึ่งหก หกหกห้าห้า นะครับ